อ๋อเลบา วันนี้พี่ OHMAN มินเนี่ยนเบคอนได้เข้ามาสร้างเกาะอะไรก็ไม่รู้ที่แบบว่าเป็นเกาะส่วนตัวโอ้พระเจ้าเราติดอยู่กลางทะเลแล้วเนี่ยแต่ทันใดนั้นเองพี่ OHMAN ก็ได้ลงไปล่าเจ้าคาเคนปลาหมึกสุดสยองถ้าน้องๆอยากจะรู้ว่าวันนี้จะเป็นยังไงก็พร้อมแล้วก็ห้า สี่ สาม สอง Let's go ฉันจะต้องสร้างเกาะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกให้ได้เลย กราบสวัสดีและยินดีต้อนรับน้องๆทุกคนเข้าสู่channel OHMAN F สองด้วยครับผม <laughs> ภาพเหตุการณ์ก่อนหน้านี้พี่ OHMAN ได้ตกเรือ แล้วก็มาอยู่ในเกาะคนเดียวแต่ไม่รู้ว่ามินเนี่ยนกับเบคอนจะเป็นยังไงบ้าง <laughs> ตอนนี้เขาบอกให้พี่ OHMAN มาตัดไม้ทำลายป่ากัน <laughs> เอ้ยเดี๋ยวนะไปเดินไปตรงนี้อ่าปึ๊บเกาะของฉันมันเล็กเกินไปฉันต้องขยายเกาะอ๋อโอเคปึ๊บอ่ะเดี๋ยวกันนะขยายอ๋อนี่เราเดินไปตรงนี้นี่เรามีไม้นี่แล้วก็จะเดินมาขยายเกาะนะตอนนี้อยู่กับพี่ OHMAN อ๋อ อุ้ย อุ้ย มีคนจมน้ำแล้วมีเสียงมินเนี่ยน
อ้อแมนพวกเรามาแล้ว
อุ้ย
มาแล้วเอาฉลามมาฝาก
โอ้ย โอ้ย เดี๋ยว
ว้าว
มีฉลามอยู่บนเรือพวกฉันด้วยล่ะอ้อแม่แท้เลือดฉันเกือบหมดตัวเลย
ฉลาม
โอ้ เดี๋ยวขึ้นมาก่อน
โอ้
ขึ้นมาก่อนอุ้ย
โอ้
แล้วเดี๋ยวนะ
let's go
เหตุ เหตุ เหตุการณ์ตอนที่เครื่องบินเราตกอ่ะพวกนายหายไปไหนกันมาเหรอ หรือว่าไปอยู่ที่เกาะอื่นมา
ไว้พังบ้านอ้อแม่ไม่ต้องสนใจอ้อแม่เลยเจ้าตาเดียว
ปะโกปะโกว้า ฮ่า ฮ่า
โอ้เดี๋ยว เดี๋ยว
ปะโกปะโกปะโกปะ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 
โอเค
ว้าวฉลามหัวค้อน
โอ้ย เดี๋ยว คุยแล้วไม่คุยด้วยเลย
โอเมน
อะ
โอเมน very good
โอ้โห
ตัดไม้ตัดไม้
โอ้เหตุการณ์ก่อนหน้านี้
โอ้แม่ไปช่วยคนกลางน้ำก่อน
ได้เลยเอามาพวกเราช่วยช่วยช่วยกันสร้างเรืออ่ะไปไปช่วยคนกลางน้ำน่ะเห็นไหมตรงนั้นน่ะปึ๊บ
โอ้โอ
เฮ้ยมินเนี่ยนระวังระวัง
้ โอ้
ไอ้อ้อแมนเราต้องได้เรือด้วยนะ
โอ้
ได้เลยฉันพยายามอ่าไปช่วยคนกลางน้ำอ๋อเขาให้บิวเหรอโอเคเดี๋ยวฉันจะลองสร้างดูนะปึ๊บอ่ะปึ๊บ
อ่า ฉลามระวังฉลามเบคอนเบคอนระวังฉลามขึ้นมา
ว้าย
เดี๋ยว
ว้า
<laughs> อะไรของพวกแก
อ่าฉลามเบโล
อุ้ย
สวัสดีครับว้าวโอเมน
ฉันได้เรือแล้วเออ เดี๋ยวฉันไปช่วยคนก่อนแป๊บนึงนะ
โอเคโอเคโอเบคอนระวังฉลามฉลาม
โอ้แมนระวังฉลามด้วย
เฮ้ยเอาละน้องๆตอนนี้เราต้องไปช่วยคนก่อนเดี๋ยวเริ่มมาก็วุ่นวายเลยเพื่อนเราให้ไปช่วยคนเดี๋ยวไปช่วยฉลามนี่มา help me please นี่โอ้โหอยู่แค่นี้ทำไมนายไม่ว่ายน้ำกลับฝั่งเนี่ยฮะเออคือผมอะนั่งเครื่องบินเป็นผมเป็นสจวตแล้วผมก็ทำเครื่องบินตกมาครับเอ่ออืมก็เข้าใจว่าตกโอ้โหดู
เบโล คุณชาจวด
นี่เห็นไหม
ฮะ
เอ้ยสจวต
ชาจวดสวัสดีครับ
สจวตแปลว่าหนู
เออผมไม่ใช่หนูนะครับแต่ว่าเออตอนนี้ผมมาหิวข้าวมากเลยอ่ะเอาเรือไปจอดตรงท่าให้ผมหน่อยได้ไหมอ่ะคุณตาเดียวโอ้โห
โอ้ โอ้ได้ได้ได้โอแมนโอแมนเอาเลยไปจอดเลยไปจอด
โอ้โหดูเรื่องมากซะด้วย
โอเคเยี่ยมมาก
โอเค นี่โอ้โอเคเราช่วยคุณสจวตได้แล้วตอนนี้อ่ะเราจะมาตัดไม้ก่อนนะน้องๆอ่ะ
โอ้
โอ้คุณจะจวดทำงาน
แม่นี่หิวข้า ว
เอออ่ะ
อ่าหิวข้าวหิวข้าวกินเบคอนได้ไหม
อย่ามายุ่งกับฉันเจ้าตาเดียวแกก็ไปกินขี้สิ
เบคอนเอาอีกแล้ว <laughs> เดี๋ยวเจ้านี่ก็กินด้วยแล้วเดี๋ยว
แบบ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  ฮ่าโอแมนสักกอเร็วสักกอเร็วสักกอเร็ว
ปวดหัวเลย อ่าได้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 เขาเขาก็บอกว่าให้ให้สร้างกระท่อมในอะไรไม้แรกของฉันฉันอ่านไม่รู้เรื่องพวกแกพูดไม่หยุดเลยเจ้าง่างเลย
อ๋อโอแมนทางตรงนี้ทางตรงนี้ทางตรงนี้อันตรายเร็วเร็วเร็ว
โอเค โอเคโอเคฉันสร้างตรงนี้อ่าอ่าโอเคอ่ะ
อ่าทางตรงนี้ด้วยทางตรงนี้ด้วย
อ่า อ่าครับครับคุณมิเนียนครับคุณในหัวมิเนียนครับอ่านี่อ่า
อ่าตรงนี้ด้วยตรงนี้ด้วยอ่า เก่งมากเก่งมากโอ้ยชิสมบัติ
อุ้ย ไม่ไม่ไม่ถอยถอยถอยของฉัน
ว้าว
นี่เตะเลยนี่แน่
โอ้โหโอ้โอ้โอ้โอแมนข้างล่างสวย
ว่าเดี๋ยวนะ
อ้า
มาก
ฉันอยู่ข้างบนนี้
ว้ายเกาะวุ่นวายไปหมดแล้วเนี่ย
เบคอนระวัง โอ้ปะโกปะโกปะโก
เดี๋ยว
ปะโตปะโตปะโต
ขึ้นมาเร็วปล่อยให้ OHMAN ทำงานคนเดียวไปเลยเจ้าตาเดียว
เล่นด้วย ฮ่าฮ่าโอแมนเป็นเป็นทาสรับใช้
โอเคคุณสจวตเดี๋ยวคุณเอาไม้ไปเก็บนะได้เลยครับผมตัดต้นมะพร้าวไปแล้ว โอ้โหเดี๋ยวโอเค
ตัดต้นมะพร้าวตัดต้นมะพร้าวทำไม
ดีหน่อย ใช่
จะกินมะพร้าวโอ้สัตว์ตัวเอ้
อืม นายหัว
ย
OHMAN บอกว่าให้ผมสร้างนี่นาผมก็สร้างไว้นี่แหละโอเคงั้นเดี๋ยวพี่ OHMAN สร้างบ้านตรงนี้ก่อนอ่านี่เป็นกระท่อมปลายนานี่ให้เจ้าบินเนียนนอนไปคนเดียว <laughs> โอ้ยเดี๋ยวนะมันใช้ยังไงนะน้องๆปึ๊บอ๋อนี่ปึ๊บเพิ่ม island อ่านี่จ้างคุณสจวตเข้าไปอ่านี่เพิ่มพลังงานเดี๋ยวมันเป็นที่พักคนงานพวกนายเข้าไปเล่นไม่ได้
เฮ้ย
แบบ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 
ทำไมจะไม่ได้
นี่เห็นไหมคุณสจวตเขามีความสุขมากขึ้นแล้วพวกนายอืมโอเคปึ๊บเออเดี๋ยวก่อนนะอะไรอีกอะโอ้โหมีคนจมน้ำอีกแล้วเกาะ OHMAN นี่มันวุ่นวายอะไรนักหนาเนี่ย
โอ้แม่ไปช่วยแฟนฉันไปช่วยแฟนฉันเร็วๆเลย
ไปช่วยคนจมน้ำ
โอ้โหเดี๋ยวนะ <laughs> แฟนเลย
ไปเลยก่อนเลยก่อนปะโกจิตาป
ทะดะแดนแทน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 แทนฉลามถอยไป
เฮ้ยนี่
สู้กับฉลามว้า
นี่พี่โอแมนมาช่วยคุณผู้หญิงแล้วอ่าเบคอนเขามั่วตัวเป็นแฟนเขา
ไปเร็วโอแมนถอยไป โอแมนถอยไป
อ้อแมนฉันนั่งแพกันนาย
ได้เลยเบคอนนี่แฟนนายจริงๆเหรอ
สวยไหมล่ะแฟนฉันเองล่ะ
น้องๆเชื่อเบคอนเปล่าว่าเป็นแฟนเบคอนนะถ้าเกิดใครเชื่อก็คอมเมนต์บอกพี่ OHMAN ได้เลยนะ <laughs> เดี๋ยวไม่ทันได้อ่านเลยเลยเพราะว่าเพื่อนโอ๊ยเดี๋ยวเบคอนจมน้ำ
อ้าบุ๊บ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 โอ้โอ้โอ้ขึ้นไม่ได้บุ๊บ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 ฉลาม
เออเดี๋ยว มินเนี่ยนดูเห็นคนบ้าไหมเมื่อกี้
อ่ะ เออโอแมนมีคนติดคอจนบาไปแล้ว
อ๋อ <laughs> วินี่ฉันจะสร้างบ้านให้อยู่แล้วนะปึ๊บอ่าก่อนอื่นเลยขอสร้างที่ดินตรงนี้ก่อนนะมันจะได้ใหญ่ๆโอ้โหพอคนมาเยอะอุ๊ยมีปืนด้วยอึ๊บพี่ OHMAN ได้ปืนมาอ่า นี่
โอแมน
ฮะ
โอแมนเดี๋ยวมินเนียนมานะ
ฮะ ไปไหนหรอจะพาเบคอนไปไหนอ่ะ
อ่าจะไปตากแมวทิ้งไว้เดี๋ยวปลาทูมากิน
แล้วแล้วมัวพูดมากอยู่นั่นแหละ
ว้า ปลาโก
เออ เดี๋ยว โอ้ <laughs> โหไปแล้วเหรออ่าพวกนายระวังตัวฉลามด้วยนะ
ฉลามไม่น่ากลัวเท่ากับเกาะของแกหรอกเจ้าบ้าไปก่อนแล้ว
แบะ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  จะมือ บายบาย อ้อแม่ซื่อดื้อมากเลย ซื่อบื้อทั้งคู่เลย
เออเดี๋ยวก่อนนะ ปึ๊บโอ้โหเดี๋ยวนะน้องๆตอนนี้มันมีอีเวนต์ซานตาคลอสอะไรมาไม่รู้เห็นไหมข้างบนน่ะปึ๊บอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว มันเหมือนมีคุณลุงซานต้าโผล่มานะน้องๆเห็นไหม ปึ๊บอันนี้ปุ่มอะไรอ๋อนี่พี่โอมโอ้ยเดี๋ยวนะ ได้เรือใหม่เพิ่มเหรอแล้วซานตาคลอสที่อยู่บนท้องฟ้านี่คืออะไรอ่ะหรือว่าคุณลุงซานต้าเขาจะมาส่งอะไรให้เราหรือเปล่านะ โอ้ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยปึ๊บหลังเวลาอ่าประมาณนี้ปึ๊บตอนนี้พี่ OHMAN ใช้ชีวิตอยู่ในนี้มาประมาณหนึ่งวันแล้วนะน้องแล้วก็คนงานของเราก็สามารถสร้างไม้ให้เราได้ เก้าพัน กว่าแล้วปึ๊บนี่พี่ OHMAN กำลังสร้างบ้านคนงานตรงนี้น่าจะเป็นแคมป์หมู่บ้านของพี่ OHMAN นะนี่จึ๊บแล้วก็สร้างไปเลยใช้ไม้ไปเลยนี่ แล้วเราก็ปึ๊บนี่ปึ๊บกดมาอย่างนี้ อ่าแล้วเราก็บิวปึ๊บ บ้านพี่คนงานทั้งหมดก็จะอยู่แถวๆนี้อ่าอยู่ใกล้ๆกันทั้งหมดอ่านี่ ปึ๊บแล้วก็สร้างอีกหลังหนึ่งยินดี คุณได้ยินอะไรไหม มองขึ้นไปมีเครื่องบินกำลังมาอ๋อเดี๋ยวนะ อะไรเครื่องบินอะไรเหรออุ้ย airdrop น้องๆ oh my god เดี๋ยว อ่านี่น่าจะเป็นเสียงเมื่อกี้นี้ที่มาอ่าอ่าเก็บ ว้าว ได้ไม้เพิ่มนะน้องๆโอ้โห แล้วเดี๋ยวก่อนนะอีเวนต์ต่อไปนั่นคือโจรสลัดอย่างนั้นเหรอโอ้โหเดี๋ยวนะนี่เห็นไหมมันมีวันที่เราเอาชีวิตรอดอยู่ข้างบนด้วยอ่าถ้าเราเอาชีวิตรอดไม่พ้นก็อาจจะต้องสู้กับโจรสลัดอีกรอบน้องๆจึ๊บพี่ใหม่ขอสร้างตรงนี้ก่อนปึ๊บ อ่านี่อันนี้คือบ้านของคนงานนี่คนงานที่ยังไม่มีบ้าน มาคุณป้ามานอนอยู่ในนี้ <laughs> เดี๋ยว OHMAN อัปเกรดให้นี่เพื่อให้เป็นหมู่บ้านเห็นไหม ปึ๊บนี่เราก็จะมาบิ้วตรงนี้อ่านี่ตรงนี้ปึ๊บนี่อ่ามีบ้านตรงนี้อีกหลังนึงปึ๊บแล้วก็อัปเกรดให้มันเป็นหมู่บ้านสวยๆเลยตรงนี้ปึ๊บ ปึ๊บอ่านี่ ปึ๊บอ่า นี่อ่าช่วยช่วยเขาตัดไม้อ่ะ นะมาช่วยกันช่วยกันโอ้โหตรงนี้ขยันขันแข็งมากเลยเพราะเราถ้าเรามีบ้านให้เขาทุกคนเขาจะมีอารมณ์ดีเห็นไหมนี่หน้าเขายิ้มแล้วเห็นไหมนี่กลับบ้านมาแล้วก็จะอารมณ์ดีทุกคนเพราะว่ามีที่พักผ่อนอาศัยเพราะว่าเกาะของ OHMAN ก็จะเป็นเกาะแสนสุขที่เพื่อนๆมาแล้วก็จะสนุกกันที่สุด อะไรอะพูดไปเรื่อยเลยพี่ OHMAN จึ๊บอ่ะจึ๊บอันนี้อ่ะใครที่ยังไม่มีบ้านบ้างอ่านี่ปึ๊บคุณกะลาสีคนนี้ยังไม่มีบ้านอ่ะโอเคเข้าบ้านตอนนี้พี่ OHMAN ก็จะขาดบ้านอีกสองหลังเพื่อที่จะให้ทุกคนเข้ามาพักอย่างสงบจิตสงบใจเลยน้องๆนี่อึ๊บ บ้านอีกสองหลังอย่างนั้นเหรอปึ๊บงั้นฉันเอาไว้ตรงนี้แล้วกันนะนี่อาจจะอยู่ข้างหน้าหน่อยแต่ว่าไม่น่าจะขวางทางอะไรมากปึ๊บอ่ะเพิ่มไปเลยอีกหนึ่งหลังโป๊ะนี่ปึ๊บอ่านี่เป็นหมู่บ้านของชาวบ้านปึ๊บพี่ OHMAN ก็จะอัปเกรดปึ๊บเพื่อให้บ้านสวยขึ้นอ่าแล้วก็เอาคนอีกสองคนเข้ามานึบนี่เขายังไม่มีบ้านใช่ไหมนี่ไม่มีบ้านบอก OHMAN เพราะนี่คือ OHMAN ทุบตึก <laughs> อันจึ๊บโอ้โหมีเกาะท้องฟ้าด้วยอย่างนั้นเหรอถ้าเกิดใครชอบนะก็คอมเมนต์มาได้เลยว่าอยากให้มี อี พี สองเพราะพี่ OHMAN พร้อมที่จะมาทำให้น้องๆดูเสมอแต่ว่าวันนี้ดู อี พี หนึ่งไปก่อนพี่ OHMAN ใช้ชีวิตรอดไปแล้วประมาณหนึ่งวัน หนึ่งวันนี่พี่ OHMAN สามารถสร้างเกาะแห่งความสุขให้คนเข้ามาอยู่ได้เพราะว่าพี่ OHMAN ออกอุ๊ยอุ้ยอุ้ยเกิดฟ้าผ่ากลางน้ำน้องๆเราต้องระวังนะปึ๊บนี่ปึ๊บโอ้โหนี่เรือลำนี้ช่วยได้สองคนเลยเห็นไหมปึ๊บนี่พี่ OHMAN สามารถ drop ฉลามได้เพราะมีปืนสู้อันนี้คืออะไร flare gun โอ้โหนี่ flare gun เรายิง flare gun ขึ้นไปแล้วเกิดอะไรขึ้นอ่ะอ๋อ เดี๋ยวนะพอเรายิง flare gun แล้วคอปเตอร์มาเหรอโอ้ใช่ด้วยน้องๆนี่เห็นไหมแล้วหมู่บ้านพี่ OHMAN ตอนนี้ฝนก็กำลังตกอยู่ด้วยนี่เอาคนขึ้นมาเกินปึ๊บอ่ะ ปึ๊บอ่ะเอาคนขึ้นมาแล้วแล้วเขาก็จะขึ้นมาทำงานนะก่อนจะทำงานให้คุณนี่ตอนนี้พี่ OHMAN ได้คนทำงานแล้วแล้วก็มีเฮลิคอปเตอร์บินอยู่บนท้องฟ้าเพื่อที่จะปล่อย airdrop ลงมาโอ้โห ได้ airdrop อีกแล้วน้องๆโอ้โหอยู่บนเกาะนี่มันโชคดีจริงๆเลย ดีกว่าตอนอยู่บ้านอีกนี่ไม่มีใครมาบ่นด้วย <laughs> ปึ๊บเฮ้ยเฮ้ย airdrop ปึ๊บนี่โอ้โหได้ผู้หญิงคนคุณผู้หญิงนอนหลับเลเวลแปดมาน้องๆโอ๊ยเดี๋ยวนะเห็นอะไรอ่ะปึ๊บอุ้ย อุ้ย ใต้นี้ใต้เกาะโอ้โห มหัศจรรย์มากๆอุ้ยเดี๋ยวนะ มีเจ้าคาเค้นด้วยอย่างนั้นเหรอ โอ้ my god ปลาหมึกคาเค้นยิงได้ไหม นี่นี่ยิงยิงอุ้ยพี่ OHMAN สามารถยิงปลาหมึกคาเค้นได้โอ้โหไม่ได้การละพี่ OHMAN รู้แล้วทำไมเรือถึงล่มน้องๆน้องๆปลาหมึกคาเค้นอ่าพี่ OHMAN จะยิงนะเฮ้เห็นไหมเอาละ อุ้ย การต่อสู้นี้มันยากซะเหลือเกินอุ้ยมีปลาฉลามมาหาเรายิงโอเคพี่ OHMAN ยิงคาเค้นก่อน โอเค พี่ OHMAN drop คาเค้นโอ้โห เดี๋ยวนะรางวัลมันช่างหอมหวานไม้หลักหมื่นแน่นอนบอกไว้ก่อนเลยนี่น้องๆคนไหนหาวิธี drop ไม้อยู่นะพี่ OHMAN สอนเลยนี่โอ้โหเห็นไหมนี่ดูดไม้โอ้โห โว้ไม้สามหมื่นแล้วโอ้โหสี่หมื่นโอ้ my god โอ้โหเดี๋ยวนะใต้มหาสมุทรมีเจ้าคาเค้นด้วย
อ้อแมนฉันนั่งเรือมาหานายไหนคราเค้นน่ะ
เฮ้ยเบคอนเมื่อกี้มันมีคาเค้นอยู่ใต้น้ำจริงๆนะ
ไหนไหนไหนอยู่ใต้น้ำเหรอ
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวฉันลงไปดูก่อน โอ้เดี๋ยวนะบอสคาเค้นมันตายไปแล้วน้องๆโอ้โหมันน่าจะค่อยๆ drop มาแน่เลยโอ้ปะเดี๋ยวพี่ OHMAN ไปอัปเดตเกาะดีกว่าปึ๊บ let's go โอ้โหตอนนี้ดูเกาะพี่ OHMAN สินี่มีช่างตีลงตีเหล็กด้วยนี่เราสามารถกลับมาตีอะไรตรงนี้ได้ด้วยนะนี่ปึ๊บคลิกมาตรงนี้อ่ะไม่ใช่ปึ๊บพี่ OHMAN ต้องคลิกนี่เห็นไหมเราสามารถ craft ของได้นะถ้าเกิดเรามีเหมืองแร่มากพอแล้วอ่านี่โอ้โหแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่เลยฉันจะยืนเฝ้ายามอยู่ตรงนี้แหละ
เออเดี๋ยว
อ่ะปรผู้ฟอยามให้โกโอเมนฮะ
โอ้โห นี่โอเคถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ใครอยากดู อี พี สองก็ทำยังไงมั่งมินเนี่ยนเบคอน
ก็คอมเมนต์เข้ามาสิ
กดไลค์กดแชร์ปะกูชิตปูและปะตะปะตะกอนและปะตุปะตะกู
ใช่ คอมเมนต์เข้ามาด้วยว่าอยากดูว่า
อ้าว
อี พี สองเราจะทำต่อ
ใช่แล้วแล้วเจอกันใหม่โอ้โหฟ้าผ่าแล้วบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บเจอกันคลิปต่อไปถ้าอยากจะดูก็คอมเมนต์มาได้เลยนะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บมั่วมั่ว
จุ๊บจุ๊บ